ค่ะ
ค่ะห้องนี้นะคะเป็นห้องนิทรรศการห้องที่สองชื่อว่าห้องรัตนโกสินทร์โรโตนะคะห้องนี้เดี๋ยวจะพาคุณนกพี่ไปรับชมภาพยนตร์แบบสี่มิติเกี่ยวกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
อืมค่ะ โอเคค่ะ
ห้องนี้เราใช้เทคนิคพิเศษด้วยนะคะจะเป็นระบบไฮดรอลิกจะพาคุณนกพี่นะคะจากชั้นที่สองขึ้นไปที่ชั้นที่สามค่ะ
โอ้โห จริงเหรอคะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันค่ะ
การวางตำแหน่งที่ตั้งของวังต่างๆ จัดเรียงรายให้มีชัยภูมิแบบนาคนาม ต้องตามตำราพิชัยสงคราม สมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างเคร่งครัด พร้อมกันนั้น ทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และรื้อฟื้นวรรณกรรมอันเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์สำคัญของชาติ เป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุข และบำรุงขวัญให้แก่ราษฎรทั้งปวง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ และพระวิริยะอุตสาหะอันยิ่งใหญ่ แห่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แผ่นดินสยามก็ได้กลับฟื้นคืนความเป็นปึกแผ่น และสงบสุขร่มเย็น
อ่านี่ค่ะมันก็จะมีเป็นสี่มิติแบบนี้นะคะ
โอ้โหอ๋อ คือจะมีซาวให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อยุธยายศล่มแล้ว ลอยสวรรค์ลงเรือ
ด้านหน้าจะเป็นแจำลองของพระบรมมหาราชวังกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามในช่วงแรกเริ่มสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ โดยสร้างพระบรมมหาราชวังเปรียบเหมือนดังวิมานที่อยู่บนสวงสวรรค์ด้วยนะคะ
อื ม มีความสวยงามมากเลยนะคะ
ค่ะ
กรุงรัตนโกสินทร์ได้กำเนิดขึ้นแล้ว และเริ่มนับเป็นรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่ง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมา
หลังจากที่พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นแล้วในทุกรัชสมัยต่อมาพระบรมมหาราชวังก็ได้รับการบูรณะให้สวยงดงาม เป็นอมตะสถานแห่งกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงเกียรติยศแห่งแผ่นดินด้วย
อือฮึ อืม
ซึ่งเราจะไปดูในห้องถัดไป
อ๋อ อืมอืม
ตอนนี้ขึ้นจากชั้นที่สองมาอยู่ที่ชั้นที่สามแล้วนะคะอ่า
ค่ะ
เดี๋ยวเรารอประตูเปิดแล้วเราจะเข้าไปดูห้องนิทรรศการถัดไปกัน
ค่ะ โอ้โหทีนี้นุกกี้เข้าใจแล้วค่ะแล้วว่าทำไมที่นี่ถึงชื่อนิทัศน์รัตนโกสินทร์
เชิญทางด้านในค่ะห้อง
อืม ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็พาคุณนุกกี้มาอยู่ที่ชั้นสามของอาคารแล้วนะคะ ห้องนี้ชื่อว่าห้องรัฐเอ่อห้องเกียรติยศแผ่นดินสยามเป็นห้องนิทรรศการห้องที่สามค่ะ
ค่ะเอะแล้วห้องนี้เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
สำหรับห้องนี้นะคะเราก็จะได้รับชมส่วนต่างๆภายในพระบรมมหาราชวังค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามเขตพระราชฐานด้วยกันก็คือเขตพระราชฐานชั้นนอก เขตพระราชฐานชั้นกลาง
ค่ะ
แล้วก็เขตพระราชฐานชั้นในค่ะ
อ๋อค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อคุณผู้ชมขึ้นมาชั้นนี้นะคะจุดแรกที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะก็คือภาพรวมของพระราชวังนั่นเองนะคะแต่เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ
ค่ะคุณนุกกี้ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่เขตพระราชฐานชั้นกลางนะคะ ก็จะเป็นที่ตั้งของพระที่นั่งองค์สำคัญต่างๆค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถรับฟังข้อมูลเองได้ด้วยนะคะ จากหูฟังและก็หน้าจอระบบสัมผัสของเรา เกี่ยวกับ พระที่นั่งองค์สำคัญต่างๆนะคะ เช่นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและก็พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทค่ะ รวมถึงทางด้านนี้นะคะ เราก็จะได้รับชมงานศิลปกรรมชั้นสูงที่ใช้ตกแต่งพระที่นั่งด้วย เป็นฝีมือช่างสิบหมู่จากกรมศิลปากรนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมเข้ามาในห้องนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับศิลปกรรมนั่นเองนะคะเป็นลวดลายต่างๆค่ะที่
ใช้ตกแต่ง
ใช้ตกแต่ง
บานพระทวารและก็บาน พระบัญชรนะคะ
ค่ะ
และนอกจากนี้ค่ะก็เราก็ยังสามารถมองเข้าไปทางด้านในได้นะค ลองหันมองซ้ายมองขวาเราก็จะมองเห็นงานศิลปกรรมที่ทอดยาวอย่างไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะคะ คุณนุกกี้ลองมองเข้าไปได้นะคะ
มองได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ลองมองขึ้นไปทางด้านบนได้นะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะมีความสวยงามมากๆเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดเข้ามารับรองว่าไม่เสียเที่ยวแน่นอนค่ะ
ค่ะคุณนุกกี้เดี๋ยวในส่วนถัดไปเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณนุกกี้ไปที่เขตพระราชฐานชั้นนอกนะคะ จะเป็นที่ตั้งของวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์สำคัญนะคะ ไปดูตำนานพระแก้วมรกตพร้อมกับการเปลี่ยนเครื่องทรงสามฤดูในหนึ่งวันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาสู่เขตพระราชฐานชั้นนอกก็จะเป็นที่ตั้งของวัดพระแก้วนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไฮไลท์ของตรงนี้นะคะ เราจะมารับชมตำนานพระแก้วมรกตกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าก่อนที่พระแก้วมรกตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจะมาประดิษฐานอยู่ที่กรุงรัตนโกสินทร์พระแก้วมรกตนั้นมาจากที่ใดบ้างนะคะ รวมถึงเดี๋ยววันนี้จะได้ดูการเปลี่ยนเครื่องทรงสามฤดูในครั้งเดียวเลยนะคะ
โอ้โหมีการแสดงให้ดูด้วยเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะในส่วนถัดไปนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณนุกกี้เข้ามาในเขตพระราชฐานชั้นในกันนะคะ เดี๋ยวผ่านประตูบานนี้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับประตูนี้นะคะ มีชื่อว่าประตูสนามราชกิจหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือประตูย่ำค่ำค่ะ ซึ่งจะเป็นประตูนะคะที่จะผ่านเข้ามาในเขตพระราชฐานชั้นใน
อ๋อ
ลองสังเกตดูนะคะ ประตูบานนี้จะแบ่งเป็นสองส่วน ประตูบานใหญ่เขาจะเปิดก็ต่อเมื่อมีขบวนเสด็จของพระมหากษัตริย์เท่านั้นแล้วก็ประตูที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้จะเป็นประตูบานเล็กนะคะสำหรับสามัญชนนั่นเอง
อ๋อ
แล้วลองสังเกตด้านล่างดูนะคะ
อ๋อค่ะ
จะมีธรณีประตูด้วย ซึ่งคนไทยก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับธรณีประตูว่าข้ามได้แต่ว่าเหยียบไม่ได้ เพราะว่าเขาเชื่อกันว่ามีเทพเทวดาอารักษ์สิงสถิตอยู่นั่นเองนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครที่เผลอเหยียบธรณีประตูค่ะ ก็จะถูกจ่าฝูงที่เขานั่งอยู่ด้านในดุเอา แล้วก็ลงโทษด้วยการให้ก้มกราบธรณีประตูเป็นการขอขมาด้วยนั่นเองนะคะ
โอ้โห มีความน่าสนใจมากเลยนะคะ
ค่ะสำหรับในส่วนเขตพระราชฐานชั้นในก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของห้องเกียรติยศแผ่นดินสยามอยู่นะคะเขตพระราชฐานชั้นในเดี๋ยวเราก็จะได้มารับชมวิถีชีวิตสาวชาววังกันนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของการแต่งกาย ซึ่งสาวชาววังนะคะเขาจะมีการใช้เครื่อง
ค่ะ
บีบอัดผ้าหรือว่าเครื่องก๊อปปี้ผ้าทำให้ผ้าเรียบเหมือนกับเตารีดปัจจุบันค่ะ แล้วก็ยังใช้
อ๋อ
เครื่องอัดกลีบสบายนะคะทำให้ กลีบของสบายมีความเรียบคม
ใช่ค่ะเพราะว่านุกกี้นะคะเคยสงสัยว่าเอ๊ะในสมัยก่อนเนี่ยในเมื่อเขาไม่มีเตารีดเนี่ยแต่ทำไมสบายของเขาเนี่ยถึงเป็นกีบสวยงามมากเลย
เพราะว่าเขาใช้เครื่องพวกนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งเครื่องอัดกลีบสบายก็จะมีใช้กันเฉพาะในวังหลวงเท่านั้นนะคะ สาวชาวบ้านไม่มีใช้ค่ะ
อืม อ๋อค่ะสาวชาวบ้านก็จะเป็นผ้าสบายธรรมดาใช่ไหมคะที่เหมือนเราเห็นกันในละครจักรๆวงๆอะไรอย่างนี้นะค่ะ
ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะที่ขึ้นชื่อของสาวชาววังก็คือกลิ่นหอม
อืมกลิ่นหอมกลิ่นหอมสำหรับเสื้อผ้าอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วเอ๊ะแล้วส่วนประกอบที่เขามาใช้ทำกลิ่นหอมเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็คือจะมีเป็นพวกแป้งร่ำนะคะ เทียนหอม น้ำอบน้ำปรุง แล้วก็พวกบุหงารำไปดอกไม้แห้งนั่นเองนะคะ
อ๋อค่ะเอ๊ะแล้ววิธีการทำล่ะคะ ทำยังไงถึงจะเอาผ้าเข้าไปใส่หรือว่าเขาใช้การอบหรือว่ายังไงคะ
ก็คือหลังจากที่ผ่านขั้นตอนของการรีดผ้าแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการทำให้ผ้าหอมก็คือนำผ้าที่พับเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในหีบ ในโถหรือว่าภาชนะใบใหญ่ๆที่มีฝาปิดค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหอมต่างๆดังกล่าวลงไป แล้วก็จุดเทียนหอมด้วยให้มันเกิดควันรมควันนั่นเองนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักระยะหนึ่งก็จะทำให้เกิดกลิ่นหอมค่ะ
โอ้โหถือว่าเป็นเทคนิคของคนสมัยก่อนเลยนะคะที่
ใช่ค่ะ
ในเมื่อเขาไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหมแล้วเขาก็มีวิธีการทำให้เสื้อผ้าเนี่ยหอมอืมค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ สาวชาววังเขาจะแต่งกายตามสีประจำวันด้วยค่ะ
อ๋อค่ะอย่างเช่นเอาวันอาทิตย์เขาก็ใส่สีแดงอย่างนี้เหรอคะหรือว่า
อย่างเช่นวันจันทร์ลองดูวันจันทร์นะคะ
อ่าค่ะ
เขาก็จะเลือกเป็นผ้าสบายสีชมพู สีบานเย็นหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ ตัดกับโจงกระเบนสีเหลืองเป็นสีของวันจันทร์ ซึ่งเอ่อเรานำมาจากตำราสวัสดีรักษาที่สุนทรภู่เขาแต่งขึ้นมา
อ๋อการแต่งตัวนี่ก็ยังมีประเพณีมีขนบธรรมเนียมมีศิลปะผสมลงไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนถัดไปล่ะคะ
ส่วนถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการแกะสลักผักผลไม้นะคะ ก็คือเขาจะนำผักผลไม้หลากหลายชนิดเลย
อืม
อย่างเช่นพวกฟักทองค่ะ ชมพู่นะคะ มะม่วงมาแกะสลักเป็น
อ๋อค่ะ
รูปต่างๆเลียนแบบตามธรรมชาติ
อ๋อเหมือนที่นุกกี้เคยเห็นใช่ไหมคะที่แบบว่าเวลาเอ๊ะในตามโรงแรมนี้เขามีการแกะสลักนำมาประดับแต่ในสมัยก่อนเนี่ยเขาแกะสลักเพื่อนำมาประดับเฉยๆหรือว่ารับประทานได้ด้วยคะ
ประดับแล้วก็รับประทานได้ด้วยนะคะ ตกแต่งจานอาหารของพระมหากษัตริย์ค่ะ
อืม โอ้โหในสมัยก่อนเนี่ยถือได้ว่าการรับประทานอาหารเนี่ยก็ถือยังถือว่าเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะเอ๊ะแล้ววิธีการเก็บขนมเก็บอาหารเพื่อให้อยู่ได้นานเนี่ยเขามีวิธียังไงบ้างคะในเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีตู้เย็น
อ่าก็คือสมัยก่อนนะคะ สาวชาววังเขาจะมีการทำขนมแบบแห้งๆ แต่ว่าจะทำเก็บไว้คราวละเยอะๆเลยใส่ขวดโหลเอาไว้พร้อมรับประทานได้เสมอนั่นเอง
อ๋อค่ะ
ค่ะในส่วนถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการประดิษฐ์ดอกไม้นะคะซึ่งสาวชาววังเขาก็จะประดิษฐ์ดอกไม้ขึ้นมาเป็นพวงมาลัยเป็นเครื่องแขวนเป็นพุ่มพวงแล้วก็ตาข่ายต่างๆค่ะ
อืม เอ๊ะแล้วในการประดิษฐ์เนี่ยเขาใช้อะไรหรือว่าใช้ดอกไม้จริงๆเลยคะในการประดิษฐ์
ใช้ดอกไม้จริงๆนะคะ ดอกไม้สดๆ เลย แล้วก็นำไปแขวนประดับตกแต่งตามบานหน้าต่าง
อ๋อก็คือเหมือนเป็นการร้อยมาลัยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมีการจัดพานจัดอะไรนี้เพื่อความสวยงามใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของการฝึกซ้อมรำของสาวชาววังด้วยนะคะ
จะบอกว่าจุดนี้เนี่ยนุกกี้สนใจมากๆเลยใช่ไหมคะเพราะว่า นาฏศิลป์ไทยเนี่ยเป็นอะไรที่บอกเอกลักษณ์ของความเป็นไทยมากๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์เลยที่ยังคงความเป็นไทยอยู่ในปัจจุบันนะคะ
ค่ะ ก็คือหลังจากที่พวกเธอฝึกซ้อมรำกันเสร็จแล้วจะไปแสดงเป็นละครในก็คือแสดงในพระบรมมหาราชวังเท่านั้น
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่านุกกี้เคยอ่านมาในหนังสือนะคะเพราะว่าเขาก็สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีละครในกับละครนอกใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ละครในเนี่ยเขาก็จะใช้นักแสดงเป็นผู้หญิงล้วนใช่ไหมคะก็เลยมีการซ้อมของนางรำใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ไปดูมหรสพกันเต็มรูปแบบเลยในห้องนิทรรศการถัดไปด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้โหจริงเหรอคะ
จริงค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นแค่กลิ่นอายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
อืมค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนถัดไปกันเลยค่ะ